เหนือสุดเวียงเชียงใหม่ ยิ่งใหญ่ดอยผ้าห่มปก แม่น้ำกกแหล่งชีวิต ศักดิ์สิทธิ์พระธาตุสบฝาง เมืองพระนางมัลลิกา เด่นสง่าวัดท่าตอน ลือขจรผลไม้ไทย มากมายหลายเผ่าชน อำเภอแม่อาย เป็นอำเภอเหนือสุดของจังหวัดเชียงใหม่ มีพื้นที่ชายแดนติดต่อกับสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา ระยะทางประมาณ ห้าสิบสาม กิโลเมตร มีลักษณะภูมิประเทศเป็นภูเขาสูงต่ำเรียงราย ประชากรมีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ และประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม อำเภอแม่อายยังมีปัญหาในพื้นที่ในหลากหลายมิติที่ทุกภาคส่วนต้องร่วมบูรณาการขับเคลื่อนอย่างแท้จริงในการแก้ไขปัญหา เช่น ปัญหาเรื่องรายได้และอาชีพ ปัญหาคุณภาพชีวิต ปัญหาเรื่องเอกสารสิทธิ์ในที่ดิน และปัญหาหมอกควันไฟป่า
ที่ผ่านมาทุกภาคส่วนราชการรวมทั้งองค์กรภาคประชาชนครับก็ ต่างก็ทำงานหนักในการ แก้ไขปัญหาและก็พัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ให้กับพี่น้องประชาชน แต่เราจะเห็นว่า ยังมีพี่น้องประชาชนอีกจำนวนมากที่ยังประสบปัญหา ในเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ในเรื่องของรายได้อยู่นะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าแต่ละภาคส่วนนั้นก็ทำงานตามฟังก์ชันของตนเอง โดยที่ห้วงเวลาในการเข้าไปทำงานก็ไม่ตรงกัน ครับทำให้การพัฒนานั้น เป็นส่วนเป็นส่วน สะดุดกันไปไม่ต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ หน่วยงานที่มีหน้าที่ในเรื่องของการพัฒนาพี่น้องประชาชนนั้นจะต้อง รวมกันเป็นทีมงานนะครับและทำงานกันแบบบูรณาการครับภายใต้ฟังก์ชันของแต่ละหน่วยงานนั้น เราก็มาบูรณาการในการทำงาน ลงไปในเป้าหมายเดียวกัน เปลี่ยน mindset ของเจ้าหน้าที่ ที่ปฏิบัติหน้าที่ต่างๆนะครับ โดยการพัฒนา ทุกมิติควบคู่ไปพร้อมๆกันครับก็ น่าจะทำให้การ แก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ย มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็สร้างศรัทธาให้เกิดกับพี่น้องประชาชนให้มีความมั่นใจ ในระบบราชการว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้ครับ
สำหรับการแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้บูรณาการร่วมกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ ทั้งภาครัฐและเอกชน ได้แก่ องค์กรทางศาสนา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน เครือข่ายคณะกรรมการพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอ องค์กรทางการศึกษา องค์กรภาคเอกชน รวมพลังขับเคลื่อนอำเภอแม่อาย สู่การเป็นนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลง